สวัสดีครับมิวสิกกับมินโซจะมารีวิวนะฮะของเล่นที่เราติดค้างกันไว้นะฮะเมื่อเป็นของขวัญวันเกิดมิวสิกนะครับนี่คืออะไรครับมิวสิกครับบอกเพื่อนๆหน่อย
ของเล่นพระพิโชออนไลน์ไหม
ว้าว ว้าวของเล่น powpatorl นะฮะอลังการมากนี่คือเป็นอาคารนะฮะปล่อยตัว powpatorl นะฮะเพื่อที่จะไปทำภารกิจใช่ไหมครับ อ่าตรงนี้
ค่ะ นี่รู้แล้วว่าเขาต้องไปเป็นอย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องให้
สวัสดีค่ะอยู่เยี่ยมจะมา
ไม่ใช่หนูแย้ม <laughs> อ่าโอเคนะฮะ ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนภาพรวมนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะมีรถนะฮะนี่ก็มีรถที่เป็นอันนี้คือตัวอะไรครับ
มาเจอ
มาเชลมาเชลเป็นยังไงให้เพื่อนๆดูหน่อยนี่คือมาเชล
ดูท้องดิ
มาเชลเป็นรถดับเพลิงใช่ไหมฮะ อ่า
เชฟ
แล้วเรามาดูประกอบของรถคันไอดูอาคารจอดรถนะฮะอ่าอาคารจอดรถนะฮะเป็นยังไงบ้างอ่าเป็นทางปล่อยรางแบบนี้นะครับแล้วก็
ยังไม่มี
มีมีมีกล้องด้วยนะฮะมีกล้องกล้องตัวนี้ทำสามารถปล่อยเอาไว้ปล่อยนะฮะเห็นไหมฮะ
โอ้ยแต่ให้คนออกไป
อ่า ใช่ใช่ใช่เวลาเรารถมาใส่ตรงนี้ใช่ไหมเรากดปึ๊ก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 มันก็จะสามารถปล่อยให้รถไหลไปได้ไปทำภารกิจได้ใช่ไหม
ขี่รถ บอกว่า มาเลยพี่สิกปล่อยรถปล่อยรถมา
อ่า แล้วก็ดูนะฮะ
ไป ขับไป
ดูรวมๆเป็นแบบนี้โอเคเดี๋ยวให้มิวสิกเล่นสาธิตให้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง
นี่ ก็มีไฟ ที่จะมีตรงนี้
อ่า อ่ามิวสิกเล่นเพื่อนดูหน่อย คุณคุณ
เห็นไหม
นี่เราก็เอารถ รถเหล็ก Hot Wheels นะฮะที่เรามีอยู่มาเล่นด้วยได้นะเพราะว่ารางมันค่อนข้างใหญ่นะครับ อ่ะมิส วุนวุนวุน เดี๋ยวเราจะ
ตรงนี้มี
ปล่อยนะฮะมิวสิก
มาเชลไปทำมาเชลไป มาเชลไปเติมน้ำมันก่อน
เย้มทำได้
อ่า
ไป
อ่ามิวสิกปล่อยไปทำภารกิจเร็ว
เย็นทำได้ เย็นทำได้
ไรเดอร์
ก็เลย
ไป
มาเชล ปล่อยทำภารกิจวูน ออกมาช่องไหนโอ้โหทำไมมันมีสองช่องอะ ทำไมมันมีช่องข้างบนหรือช่องล่างด้วยครับ
นี่เราจะตรงนี้ก็สับทาง
มันจะปล่อยยังไงครับ
แล้วก็ไปอย่างนี้
โอ้ย มิวสิกลองปล่อยให้มันออกข้างบนด้วยข้างล่างด้วยได้ไหมครับ ทำภารกิจไป ไรเดอร์บอกให้ไปทำภารกิจแล้ว
ไปสิต้องไปสองคัน
กู
เอาไปก่อน
นูน เฮ้ยไม่ยังไม่มาเอ้ยมาจากข้างบนแล้วหนึ่งคัน นี่ออกมาข้างล่างนะครับสีเหลืองแพ้นะครับเดี๋ยวเราแข่งกันนะครับว่าอันข้างบนกับข้างล่างอันไหนจะมา อันไหนเร็วกว่ากันนะครับ
ไม่ขออันนี้ สิเอาตรงนี้
โอ้โห
ก็จะตรงนี้เองเอามาตรงนี้ ไม่สิ
ปล่อยพร้อมกันปล่อยพร้อมกัน
มาอยู่นี้ก่อนใครโดนไฟก่อนคนนั้นชนะ
อ่ามิวสิกปล่อยพร้อมกันเร็ว
สิ เลือกเลย
เอาเร็วๆให้เพื่อนๆดูก่อนเร็ว
ขวัญนี้โอเค
ๆดุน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 
ว้าย
ว้า
อะไรก็ อ่ะ ไม่ได้ชนะ ไม่ใช่ผู้ชนะ
อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะปล่อยพร้อมกันจากข้างบน ให้มันออกสองช่องพร้อมกันเลยมิวสิกเอาขึ้นไปให้เพื่อนๆดูแล้ว เอ้าคนหาวอีกแล้ว อ่ะปล่อยพร้อมกันไหนช่องไหนบ้างครับ เฮ้ย นี่มันจะออกอ๋ออันนี้มันออกมาจากช่องข้างล่าง อันนี้ออกข้างบน ใช่ไหมครับ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเราจะปล่อยตัวจากตรงนี้นะครับ เอารถเน็ตฮอกวิวมานะครับ เพราะว่า ไรเดอร์ไปทำภารกิจอยู่แล้วครับ โอ้โห โอ้โห ออกมาช่องนี้นะครับ แล้วข้างล่างเนี่ยครับ ข้างล่างเนี่ยครับ ข้างล่างนี่คืออะไร แนะนำเพื่อนๆดูหน่อยเลย เนี่ย เนี่ย อุ้ย มันเหมือนมี มันเหมือนมีสปริงด้วยนะ
โอเค ไม่
เนี่ย ใช่ มันคืออะไรอ่ะ
อืม
อ๋อ ไหนไหนทำให้ดูหน่อย ทำให้ดูไหม
เขาต้องกดเขาต้องให้เลยเข้าไปแล้วเขาก็ต้องกดตรงนี้แล้วรถก็จะเด้งออกมา
ป๊าป๊าทำไม่เป็น อ๋อ โอเค โอเค
ป้านะขอดูด้วย
เออ โอ้ มันจะออกมาอย่างนี้ใช่ไหม นี่ เดี๋ยวเราจะ เอาตัวนี้ให้ดูด้วยนะฮะ เป็นรถหุ่นยนต์นะ ที่มันมากับอีกหนึ่งชุดของ powpatorl นะฮะ ของ powpatorl ที่มิวสิก อันนี้มันคนละชุดกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า มิวสิกไปเอามาให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว อ๋อมันมี
Happy birthday Happy
เออ มันเป็นของขวัญวันเกิด
birthday Happy birthday อันนี้ของอันเก่าวันเกิด
โอเค นี่มันมาจากชุดนี้ใช่ไหมครับอ่ะ
เอาไปแล้วอีกแล้ ว
มันคือ มันมีตัวอะไรบ้างมิวสิกมาบอกเพื่อนๆหน่อย อันนี้ตัวอะไรครับ สีน้ำเงินนี่ตัวอะไร
คือเชฟ
เชฟ อันนี้คืออะไรครับ
มาเชล
มาเชล
ซูมา
ซูมา แล้วก็
สกาย
อ่า
ไอเวอเรสต์
โอเค มีทั้งหมดห้าตัวใช่ไหมครับ แล้ว แล้วคนสั่งการล่ะ อันเนี้ย
เลเดอร์
เอาไรเดอร์ ไรเดอร์เป็นหัวหน้าที่บอกให้ ให้ทำภารกิจใช่ไหมครับ อ่า ตัวเนี้ยมันมีความสามารถอะไรบ้างครับ
ตัวใหญ่
มันแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ไหมครับ
มาเชลอะเขากลายเป็นคุณหมอแล้วก็ฉีดน้ำได้ด้วย
อะไรนะครับ
มาเชลอะเขากลายเป็นคุณหมอแล้วก็ฉีดน้ำได้ด้วย
โอเค ไหนทำเป็น ทำเป็นคุณหมอยังไง อ่ะเดี๋ยวแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์คุณหมอหน่อยสิ อ่ะแปลงร่างให้เพื่อนดูหน่อย โอ้โห โอ้โหใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
โอเคเอาออกมาก่อนสิ
นี่นี่เป็นหุ่นยนต์แล้ว โอ้โห สุดยอดมากเลยฮะ โอ้โหไปทำภารกิจอยู่บนยอดอาคาร เดเวอเรสต์นะฮะ บินมาแล้วฉีดน้ำพ่นไปเลย มู
ป๊าป๊า
นโอ้นี่ไรเดอร์ไรเดอร์ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ไรเดอร์กลายเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วยนะป๊าไปจับแก
ป๊าป๊ามา
ฮะ
แปลร่างไรเดอร์ให้กลายเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วย
ตอนนี้
โอเคแล้วแปลงร่างคันนี้บ้างแปลงร่างตัวนี้อะไรนะ
เริ่มไรเดอร์ นี่ครับไรเดอร์กลายเป็นหุ่นยนต์แล
ละ
โอ้ไรเดอร์ก็เป็นหุ่นยนต์ได้เหมือนกัน
้ว เป็น
ครับยืนไว้ยืนไว้ตั้งไว้
เดินไม่ได้
แล้วตัวนี้ครับแล้วตัวนี้ครับแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ให้หน่อยอันนี้เชฟเหรอครับ อ่าเชฟแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ให้หน่อยเร็วมิวสิกแปลงร่างให้หน่อยเร็ว แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์เชฟ เหมือนออปติมัสพาเลยอะ ใช่ไหมครับ
เร็ว
มันเหมือน
โอ้
ทรานส์ฟอร์เมอร์เลยอะ
วันวั
อุ้ยสวยสวยตัวนี้สวย
น วัน
ตัวข้างหลังนี่อะไรครับ
วัน
ปืนยิงตะข่ายเหรอครับ
คง คง
อ๋อลำโพง
ลงคนดูเลยคุมลง
เอ้ยขาหลุด
เฮ้ขาหลุด
ไอ้
มาคำด้วย
เอาไปพี่แอมส้ม น้องไปให้พี่แอมส้มไปเร็วๆ อ่ะต่อไปต่อไปตัวนี้ตัวอะไรครับ
ซูมา
ซูมาแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ จุยจุยจุย
ไม่จะไป
เรียบร้อยนะครับเป็นหุ่นยนต์อันนี้คือสีอะไรครับซูมาสีอะไรครับ
สี ส้ม
โอเคสีส้มภาษาอังกฤษคือ
เด็ก
no
ออเรนจ์
เออ โอ้เป็นหุ่นยนต์แล้วครับ เรียบร้อยแล้วฮะ
ต่อไปนี่
เก่งมากค่ะ
จะดำน้ำไปแล้วไป
เอาป๊าป๊ามุน
ไปดำน้ำล็อกกี้
อ๋อตัวนี้มัน
ล็อกกี้
ป๊าป๊ามุน
ล็อกกี้กลัวน้ำล็อกกี้ไม่อยากอาบน้ำ
ให้หน่อยป๊าป๊ามุนให้หน่อย ป๊ามุนให้หน่อย
ล็อกกี้ไม่อยากอาบน้ำ
ฉีกมุนให้
อ๋อตัวนี้มันมันลงน้ำได้ใช่ไหมครับ โอเค
ทุกคนกลายเป็นดำน้ำได้เลย
มุนให้หน่อยฉีกมุนให้หน่อย
อ๋อดำน้ำได้เลย แล้วตัวนี้ล่ะครับสกายล่ะครับ
ดำน้ำได้
สกายล่ะครับ
กลายดำน้ำได้แต่วินได้ด้วย
บินได้ด้วยดำน้ำได้ด้วย งั้นแปลงร่างเป็นเป็นหุ่นยนต์ให้ดูหน่อยให้เพื่อนๆดูหน่อยสกายสีอะไรครับ
แดง
ไม่ใช่แล้ว
นี่ครับป๊า
ไม่รู้มันจะไม่
สีชมอะไร
สีชมพู
อืม ไปหุ่นยนต์แล้วนะครับ โอ้โหสกายบินขึ้นท้องฟ้าเลย ขึ้นไปบนอาคารแล้วครับปล่อยพลัง ขึ้นไปบนอาคารใหญ่นะโอ้ยอาคารเล็กล้มไปแล้วสกายเอาขึ้นมาเร็ว ไม่ได้ต้องให้
ต้องการล็อกกี้มาช่วยเหลือ
ไปเร็วๆ ไปเอาล็อกกี้มาช่วยเหลือ
ล็อกกี้ ฮัลโหลล็อกกี้หลังคาล็อกเลยแล้วทุกคนมีที่หอยยันทำได้เนาะ
ดูดู
เอาเร็ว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 
ป๊อปปะโท
เอาไปแล้ว
ป๊อปปะโท
หอยยามได้เนาะหอยยามได้เนาะ
<laughs> ไหนเราไม่เห็นมีใครไปช่วยอาคารเลย
ไปด้วยหอยยาม
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันตกอีกแล้ว ป๊าป๊าตกตกแล้วป๊าป๊าตกแล้ว ทุกคน ปั๊มพังแล้ว
พังอีกแล้วเหรอเอาไปให้ช่างซ่อมเลยช่างแอมซ่อมเลย
นี่
โอเคเอาขึ้นมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะประกอบให้เป็นรถเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมิสเซครับ แล้วมันขึ้นขึ้นอาคารรถตรงนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
อ้าวทำไมอะครับ
มันใหญ่
มันใหญ่เหรอครับแล้วอันไหนที่ขึ้นได้บ้างครับ อ๋อไหนลงมาให้ดูหน่อย ดูวิธีการปล่อยที่ถูกต้องนะครับ อ้าวมันยังไม่ไปเลย วูนวูน
มันเป็นกล่องไว้เลย
อ้าวมันติดมันติด รถติด นั่นน่ะ
เมื่อกี้
โอ้ โห ออกมาตามกันติดๆนะครับเอาไว้อย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยมาเรื่อยๆนะครับว่า โอ้เอามิสิกปล่อยแล้วปล่อยแล้ววิธีการปล่อยก็คือกดตรงกล้องนี้ลงไปนะครับ โอ้ เน
ไปด้วย
ยไปทำภารกิจ ป๊าชอบตรงนี้มากเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถนะครับกระเด้งออกมาได้นะครับ
นี่กดเลยแบบนะครับ ไปไปก่อน
นี่นะครับแล้วเราก็กด มิสิกกดยังไงกดกด
ก็ให้รถไปก็กดตรงนี้กดได้ลงยาง
โอ
นี้
้
สีลงยาง
สุดยอดเลยเห็นไหม
ไปไป
ดูไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ ก็คือถ้าปล่อยมาจากข้างบนนะครับแล้วรถข้างล่างนะครับมันก็จะออก อ่าโอเคเดี๋ยวมิวสิกจะปล่อยจากข้างบนลงมานะครับ ดูนะครับ มันก็จะเหยียบปุ่มออกมานะครับโอ้ อันนี้สุดยอดมากเลย มันวิ่งออกมาจากตรงช่องนี้ได้เลยแล้วเอาไว้สองอันได้ไหม เอาเลยนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับ โอเคพี่พิสิกปล่อยมา ดูนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวจะออกมาพร้อมกันเลยนะครับ โอ้โห PAW Patrol PAW Patrol เรโรริโก
ได้
PAW Patrol
บินขึ้นไปดูฟ้าดูอากาศว่ากบอยู่ที่ไหน
มันก็จะรวมก็จะเป็นอาคารจอดรถนะครับ เป็นอาคารที่สามารถปล่อยตัวนะฮะ PAW Patrol นะฮะ เพื่อที่จะไปปฏิบัติภารกิจนะครับ มันจะมีคนสั่งการนะฮะ คือไรเดอร์นะฮะ ตัวนี้คือไรเดอร์ ไหนสกายสกายบินมาแล้ว
ไก่
ไรเดอร์เป็นคนสั่งการใช่ไหมครับ
ไก่ ไก่
เอ้ย โอเคนะฮะ รีวิวของเล่นเราก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะฮะ เราก็จะจบการรีวิวนะฮะ อาคาร PAW Patrol นะฮะ ที่เป็นของขวัญวันเกิดมิวสิกโอ้ย วิ่งถอยหลังออกมา เฮ้ย มันวิ่งถอยหลังมาได้ด้วยเหรอคะ ไหนน้องทำไง โอ้โห มีแถมให้อะทำไง
ไก่
เอ้า เอ้า ไปแล้ว
ไก่ ไก่
โอ้ น้องก็ทำได้นะ น้องก็เล่นเป็นนะนั่นน่ะ สกายบินมาแล้วอ่าบอกเพื่อนหน่อยแล้วอ่ะ จบรีวิวแล้วเร็วๆบอกเพื่อนหน่อย ติดตามมิวสิกหน้าหน่อยเร็วอ่ะบ๊ายบายก่อนตรงนี้
บาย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 
กดไลค์ด้วย
บาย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 
กดไลค์กดแชร์มิวสิกด้วยนะครับ ไปเร็ว
บาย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  บาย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 
Off to Texas two by two, off to Texas two by two, off to Texas.